สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง พูดเพื่อครองใจคน วิธีที่ สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ ผู้ฟังทุกๆท่านครับในเดือนนี้เรายังคงอยู่เรื่องราวเกี่ยวกับวิธีการพูดเพื่อครองใจคน ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญ เป็นปัจจัยอันดับแรกๆในการที่ใช้ในการขยายงานดังคำกล่าวที่ว่า คำพูดของเรานั้นเปรียบเสมือนเป็นศิลปะวาจาใช้เป็นใบเบิกทางสู่ทุกสิ่งทุกอย่างบนผืนแผ่นดิน วันนี้วิธีที่ สี่สิบสาม หากเราประสงค์จะครองใจคนแล้วล่ะก็ เราจะไม่โน้มน้าวด้วยการหักหาญน้ำใจ หากเราประสงค์ที่จะสร้างความประทับใจให้กับผู้คนโดยมุ่งหวังว่าจะครองใจเขา แต่เราไปหักหาญน้ำใจเขา เราโน้มน้าวแบบนี้ไม่ถูกต้องครับ คงไม่มีใครที่อยากจะใครถูกใครนะฮะ โดนใครมาบีบบังคับ มาหักหาญเขา แบบนี้ไม่ใช่การโน้มน้าว ถือเป็นเผด็จการทางความรู้สึกด้านวาจา ดังนั้นครับวิธีนี้ต้องหลีกเลี่ยง อย่าโน้มน้าวด้วยการหักหาญน้ำใจ แต่ควรจะโน้มน้าวด้วยความมีน้ำใจ ผ่านการใช้วาจา ส่วนวิธีที่ สี่สิบสี่ นั่นก็คือ ใช้หัวใจที่มีความรู้สึกร่วมกันในการเกลี้ยกล่อมหรือในการเจรจา ในหลายๆ ครั้งนะครับ ผู้พูดนักพูด นักถ่ายทอด มีความประสงค์อยากจะเจรจาให้กับผู้คนเหล่านั้นเป็นพวกเดียวกัน สร้างความประทับใจเกิดการครอบครองใจ คำว่าเกลี้ยกล่อมก็ถือว่าเป็นคำที่นุ่มนวล การที่เราแสดงออกถึงความมีรู้สึกนะฮะ ความมีความรู้สึกร่วมกัน ใช้หัวใจดวงเดียวกัน เป็นพวกเดียวกัน ถ้าใช้ลักษณะแบบนี้แหละครับ ครองใจคนได้ อย่าทำให้เขาเป็นฝ่ายตรงข้าม อย่าใช้วาจาของเราผลักเขาออกเป็นศัตรูแต่ในทางตรงกันข้าม ให้ใช้วาจาของเรา พูดจากับเขา ให้เขารู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกัน เกิดความรู้สึกร่วมกัน แบบนี้ครองใจคนได้ ดังนั้นในวันนี้นะครับ ขอทบทวน การพูดเพื่อครองใจคนวิธีที่ สี่สิบสาม ไม่โน้มน้าวด้วยการหักหาญน้ำใจ วิธีที่ สี่สิบสี่ ใช้หัวใจที่มีความรู้สึกร่วมกันในการเจรจาเกลี้ยกล่อม วันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ